ต่อให้เราเคยรักกันอย่างไร ต่อให้เราเคยรักกันแค่ไหน จนแม้เขา
บอกว่าไม่ตอบ
เข้ามา
ไม่ไหนวะ
ไปดิปะ
เหนื่อยว่ะ
อืมลบเธอ
เราสัญญากันนะว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
สัญญา เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะ
อ้าวพลอยเปิดเทอมวันแรกก็มาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะ เออแล้วเมื่อกี้นั่งเหม่ออยู่อ่ะคิดอะไรอยู่เหรอ
เปล่าไม่มีอะไรหรอกกี้มาก็ดีแล้วแล้วว่าสอบไม่เก่งกัน
เออพลอยช่วงปิดเทอมพลอยไปเที่ยวไหนมา
ส่วนมากคุณพ่อคุณแม่เราอ่ะชอบพาเราเที่ยวต่างประเทศ
โหชีวิตพลอยน่าอิจฉาจังเลยสวยก็สวยเรียนก็เก่งบ้านก็รวย ชีวิต perfect มากเลยอ่ะ
พลอยทำไมวันนี้มาโรงเรียนแต่เช้าอ่ะ
ที่เรามาเร็วเพราะว่าเราอ่ะจะรีบขึ้นไปอ่านหนังสือ
โหนี่เพิ่งจะเปิดเทอมเองนะจะรีบอ่านไปไหนอ่ะ
ก็อ่านไปก่อนไง ถึงเวลาเรียนอ่ะ เราจะได้เข้าใจเนื้อหามากขึ้นไง
โหพลอยขยันแบบนี้ปีนี้คงไม่พ้นที่หนึ่งแน่เลย
พลอยได้ที่หนึ่งทุกปี ปีนี้ไงก็ได้อยู่แล้ว พลอยไม่พลาดแน่ว่างๆอ่ะพลอยก็ช่วยติวให้หน่อยนะ
โหยบอสกูไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างมึงอ่ะจะตั้งใจเรียน
กี้พูดจาไม่สุภาพ กี้เราไม่ชอบคนพูดจาหยาบคาย ที่หลังก็อย่าลืมบัตรละกันเป็นผู้หญิงอ่ะเราต้องพูดจาให้สุภาพเรียบร้อย ไม่อย่างนั้นอ่ะคนอื่นก็จะหาเราได้ว่าเราไม่มีการอบรมสั่งสอน
อ้าว ว่าไงทุกคนปิดเทอมเป็นไงบ้างสบายดีปะ
เฮ้ยดาวทำไมวันนี้มาแต่เช้าวะสงสัยวันนี้ฝนจะตกหนักว่ะ
อืม ก็อยากมาเช้าอ่ะถ้าฝนมันจะตกหนักก็ปล่อยให้มันตกไปเถอะ นี่ขอนั่งด้วยคนนะ
ใครอนุญาตให้เธอนั่งหัดมีมารยาทหน่อยนะ
เอ้า โต๊ะนี้ของแกเหรอถึงห้ามไม่ให้ใครนั่งอ่ะ
ปากี้เราไปนั่งที่อื่นกัน
แบบเอ้าเฮ้ย จะรีบไปไหนอะ รู้เปล่าว่าเพื่อนสนิทของเธออะจะกลับมาเรียนแล้วนะไอ้เบลอะ
เฮ้ยจริงดิ
จำได้ปะ ฮะ นี่อืมจริงดิ
เบลกลับมาแล้วแล้วเหรอได้ข่าวว่าติดยาและท้องนี่
เออ อืม
แล้วดาวรู้ได้ไง
ก็รู้แล้วกัน
พลอยครูจัดกลุ่มให้เราไม่ดีเลยอ่ะเราอ่ะอยากจะอยู่กลุ่มพลอยจังเลย
เฮ้ยเราอะอยู่กลุ่มเดียวกับพลอยนะ
อืม เราไม่รู้หรอกนะว่าใครจะอยู่กลุ่มใครอ่ะแต่ถ้าใครไม่ช่วยเราทำโครงงานอ่ะเราจะตัดชื่อออกจากกลุ่ม
เออ พลอย เจอเพื่อนรักหรือยังเบลอะวันเนี้ยเราเห็นนะเบลมาเรียนแล้วอะ
ที่ตรงนี้มีคนนั่งหรือเปล่า
อ๋อไม่มีพอดีเราเพิ่งย้ายเข้าใหม่เรานั่งคนเดียวเนี่ย
เราขอนั่งด้วยได้ป้าหรือว่ารังเกียจเรา
เราจะไปรังเกียจเธอทำไมนั่งสิ
อ๋อลืมไปเธอเพิ่งมาใหม่
อืมใช่มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรหรอกเราตกลงเรานั่งได้ป้า
ได้ได้ได้นั่งเลย อืมพอดีเราชื่อวินนะแล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
เราชื่อเบลยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีที่รู้จักเช่นกัน
พลอย
ปล่อยนะ
พลอยไม่เรื่องจะคุยด้วย
ทำไมเราก็ไม่ได้จะคุย
เฮ้ย มันไม่คุยกันจริงๆด้วยว่ะ
ก็เพราะมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยไปทำให้มันทะเลาะกันตอนมสี่อ่ะ
ช่วยไม่ได้ มันโง่ให้กูหลอกเอง
เบลรู้จักพี่มหกคนนั้นได้ยังไงอ่ะ
อ๋อเรา drop เรียนไปปีนึงอ่ะ
อืมอ้าวอย่างนี้ก็เป็นพี่เราดิ
เรื่องมันยาวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกัน
ทำไมพลอยถึงยังไม่ยอมคุยกับเบลอ่ะ
ใช่ใช่พลอยทำไมถึงไม่คุยกับเบลอ่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน
เรากับเบลอ่ะไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว
แต่พลอยควรที่จะให้โอกาสเบลนะยังไงก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน
คำว่าโอกาสอ่ะเราไม่ให้กับคนที่สมควรที่จะได้รับตั้งแต่เบลอ่ะทำตัวตกต่ำไม่สนใจเรียนแถมยังติดยาและที่สำคัญคือเห็นแฟนดีกว่าเพื่อน
แต่ว่า
อย่าพูดถึงเบลอีก เราขอร้องอ่ะ
แบบนี้เองเหรอ
เออเราแบบ รู้ทำตัวแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวิน
อันที่จริงเราก็ว่ามันแย่นะแย่มากเลย
ความผิดพลาดครั้งเนี้ยนะพลอยคงกลับมาเป็นเพื่อนเราได้แล้วแหละแล้วพลอยก็คงไม่ให้อภัยเรา
อืม คนเราอ่ะมันก็มีโอกาสผิดพลาดกันได้เสมอ แล้วทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะให้โอกาสเราเมื่อเราเนี่ยได้แก้ไขและปรับปรุงมัน
ขอบคุณนะวินที่ทำให้เรามีความหวังอีกครั้งอ่ะเราเชื่อใจวินนะ
เฮ้ยจะทำอะไรกันอ่ะหัดเกรงใจผู้คนมั่งดิวะ
ไอ้ภูมิมึงมาที่นี่ทำไมกูกับมึงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
กูก็มาหามึงไง ทำเป็นจำกูไม่ได้
คนอย่างมึงหรอกกูไม่จำให้มันลดสมองหรอก
ตั้งแต่มึงเลิกยาไปแล้วกลับมาเรียนเนี่ยมึงนี่ปากดีจังนะ
ก็ใช่ไงกูหลุดพ้นจากนรกมาแล้วตอนเนี้ยกูกำลังมีชีวิตใหม่ที่ดีกูไม่กลับสู่นรกแบบมึงอีกหรอกกูไม่น่าเชื่อมึงตั้งแต่แรกเลยไอ้ภู
มึงมันโง่เป็นควายมาตั้งนาน จะเพิ่งฉลาดก็วันนี้นี่เอง
ไอ้เลวมึงสนุกมากใช่ไหมมึงทำอย่างนี้อ่ะ ไอ้ควาย
โง่ ควาย กินน้ำมึงจะหนีกูพ้นอ่ะ วันนี้ที่กูมา กูจะมาเอาเงินมึงไปซื้อยาเงินของกูหมดไปแล้ว
กูไม่ให้
บอกให้มึงเอามาไง เอาวะ
เฮ้ยมึงจะทำอะไรวะ
มึงเสือกอะไรด้วย
นี่ยาเดี๋ยวมันมีเรื่องกับมันเลย
มันทำร้ายผู้หญิงแบบเนี้ยแล้วจะให้ยอมได้ไงวะ
อุ้ยมึงนี่ไม่เห็นจริงเลยนะ
ป่านเบลไม่น่าห้ามเราไว้เลยอะ
อย่าไปมีเรื่องกับมันเลยมันไม่คุ้มหรอก
แล้วถ้าคราวหน้ามันมาทำร้ายเบลอีกอะเราบอกเลยว่าเราจะไม่ปล่อยไว้แน่
ขอบใจนะแต่ไม่อย่าไปมีเรื่องกับมันเลยเชื่อเราเหอะ
อืมขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวก่อน พลอยเราไม่ได้จะคุยด้วยอ่ะ
มีอะไรก็ว่ามา เราจะเอากระเป๋าไปเก็บบนห้อง
เธออะ ตัดชื่อเราอะออกจากกลุ่มโครงงานใช่ปะ
เธอรู้เรื่องนี้มาจากใคร
ไม่สำคัญหรอกว่าจะรู้มาจากใครอะ แต่เธอทำแบบเนี้ย หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่าเธอไม่ควรจะอยู่ในกลุ่ม เพราะเธอไม่ช่วยเราทำงาน เราก็ไม่ควรที่ใส่ชื่อเธอเข้าไปในกลุ่ม
เอ้า มึงได้เจอดีกับกูแน่อีพลอย
พลอยเมื่อกี้เราเห็นเธอคุยอะไรกับดาวอะ
ไม่ใช่เรื่องของเธอ
โอ้แค่อยากจะเตือนเธอไว้นะพลอย เมื่อวานอะเราอะเห็นดาวกับกี้อะนั่งกินข้าวด้วยกัน เราว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เธออย่าไว้ใจดาวมากเกินไปแล้วกันล่ะ เราอะเตือนเพื่อความหวังดีจริงๆนะ
เก็บความหวังดีของเธอไว้เถอะ เราฉลาดพอที่จะรู้ว่าใครดีหรือใครเลว
เราอะรู้ว่าเธออะฉลาด แต่เธอไม่ได้ฉลาดไปทุกเรื่องหรอกนะ บางเรื่องเธออาจจะโง่ก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ
ที่โง่คือเธอมากกว่า ดูตอนนี้ชีวิตของเธอสิ เรียนอยู่ม ห้า แทนที่จริงอ่ะ เธอต้องเรียนอยู่ม หก
เราอะก็แค่อยากเตือนเธอไว้ เราอะผิดพลาดมาแล้ว เราไม่อยากให้ใครมาผิดพลาดแบบเราอีก
อ้าวพลอย
กี้เธอเอาเรื่องที่เราไม่ให้ดาวอยู่ในกลุ่มทำงานไปบอกกับดาวเหรอ
เราไม่ได้บอก ทำไมพลอยถึงคิดว่าเราบอก
ไม่ใช่กี้ก็แล้วไป เราขอโทษนะ
ตกลงมึงจะเอาไงวะ
เย็นเนี่ยมึงเตรียมตัวเลยละกันกูไม่ปล่อยมันไว้แน่
ตกลงว่ามึงจะเอากันจริงๆเหรอวะแล้วถ้ามันเอาเรื่องนี้ไปบอกครูอะ
กูมีวิธีที่ทำให้มันอะไม่กล้าบอกใคร ไป
วิน
ใช่เราได้ยินแบบนั้นจริงๆมันบอกว่าเย็นวันพรุ่งนี้มันไม่ปล่อยไว้แน่
แย่แล้วเราไปเตือนพลอยกันเถอะ
ไป
พลอยเรามีเรื่องจะคุยกับเธอ
เราไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
เรามีอันนี้เรื่องสำคัญจริงๆนะเว้ยขอคุยแค่สองนาที
ไม่ต้องไปหรอกพลอย
แค่สองนาทีนะ เชื่อว่ากี้กับดาวจะร่วมมือกัน เรารู้จักเพื่อนเราดี
เธอไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเราแค่อยากจะเตือนเธอไว้ถ้าคำพูดของเราไม่มีความหมายก็แล้วแต่เธอเหอะ
ตกลงเรื่องที่พูดมีแค่นี้ใช่ไหม งั้นเราไปละ
เออพลอยวันเนี้ยพลอยรีบกลับบ้านเปล่า
ไม่รีบอ่ะ วันนี้คนที่บ้านมารับหกโมง
เอองั้นไปส่งงานเพื่อนเราหน่อยดิ
ได้
ให้เราไปเป็นเพื่อนเปล่า
ไม่ต้องอ่ะบอสรีบกลับไม่ใช่หรอ
เอองั้นเรากลับบ้านก่อนนะ
เรารีบไปส่งงานกันเถอะ
กี้เดี๋ยว จะไปส่งงานที่ไหนอ่ะ
อ๋อจะไปส่งงานที่ห้องแลบอ่ะ
อ๋อ งั้นเราขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะเราปวดท้องอ่ะ
โอเคเร็วๆนะ
อืม
ตกลงเบลจะไม่ไปดูเพื่อนหน่อยเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่อ่ะเราอ่ะเตือนพลอยแล้วพลอยไม่เชื่อใจเราแล้วเราจะไปยุ่งกับชีวิตพลอยอยู่ทำไมอ่ะ
รถมาแล้วนี่ทำไมไม่ขึ้นรถอีกอ่ะ
เรายังไม่อยากกลับอ่ะเราอ่ะเป็นห่วงพลอย เราว่าเราจะไปดูพลอยสักหน่อย
ไป
เบลจะรีบไปไหนอ่ะ
พลอยอยู่ป่ะ เห็นพลอยหรือเปล่า ถามว่าเห็นพลอยหรือเปล่า
ส่งงานที่ไหนจะรู้อ่ะ ไปดิ
กี้ ทางนี้ไปทางห้องแลบเหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ
กี้นี่มันอะไรกัน
กูก็นึกว่ามึงจะฉลาด เห็นสอบได้ที่หนึ่งทุกปี สุดท้ายมึงก็โง่เป็นควายกูหลอกง่ายๆเฮ้ย
ปล่อยนะทำอะไรอ่ะ
มึงจะไปไหน
ปล่อย
มึงจะไปไหน
บอกให้ปล่อยไงทำอะไรกันนะทำอะไรอ่ะ
บอกให้มึงเงียบไอ้พลอย
เฮ้ยดาวมึงใจเย็นๆดิวะ
ปล่อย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 ช่วยด้วย
มึงไปดูต้นทางนะ
ทำอะไร
ไปไปดูต้นทาง
กัน
มีคนมา
พลอย พลอยเป็นอะไร
อย่ามายุ่งกับเรา
ดาวแกไม่กลัวเหรอเรื่องเมื่อวาน
ไม่อะ ไอ้พลอยอะนะไม่กล้าบอกใครหรอก เฮ้ย
เอาโทรศัพท์พี่
เฮ้ยไม่ให้กูไม่ให้ ไม่ให้ไง ไม่ให้ ไม่ให้
ปล่อยนะ
เฮ้ยเบลพลอยเป็นไงบ้าง
เออเนี่ยนอนอยู่ ร้อนมาก็ดีแล้วฝากดูพลอยด้วยนะ
อ้าวแล้วจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมา มึงผลักพลอยตกบันไดใช่ไหม
โอ้เปล่า
กูถามว่ามึงผลักพลอยตกใช่ไหมมึงมา
เปล่าไง
เลย
ไปไปไปเอ้ยโอ๊ย
มึงมานี่เลยมึงผลักพลอยตก ผลักพลอยตกบันไดใช่ไหมโทรศัพท์
นี่กูไม่ให้นะเปล่า เอามาเอา ไปไป อะไรไปนี่ไปกูจะฟ้องครูแน่ นี่อย่า กูจะฟ้องครูแน่เหี้ย ไปไป
นั่งคิดอะไรอยู่คนเดียวอะ
เราเราคิดว่าชีวิตคนเรานะ ก็มีข้อผิดพลาดเลย ข้อผิดพลาดแบบเจอแบบเรื่องร้ายๆอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าเราอะก็คิดนะว่าเจอเรื่องร้ายๆแล้วอ่ะมันก็ต้องเจอเรื่องที่ดีๆเนาะ
อืมเออก็ใช่ก็แต่ก็อย่าคิดมากเลยคือเรื่องที่มันแล้วไปแล้วอ่ะมันผ่านไปแล้วมันก็เป็นแค่อดีตใช่ป่ะแต่ คนเราเนี่ยก็ควรใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำให้วันต่างๆเนี่ยก็แบบมีความสุข อืมเพราะฉะนั้นก็อย่าคิดมากนะ
พลอย
เบล
เรื่องคลิปอ่ะเราลบให้หมดแล้วนะแล้วพวกนั้นน่ะก็โดนไล่ออกไปแล้วด้วย
ขอบคุณนะเบลที่ช่วยเราอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแบบเบลว่าไหมว่าแบบว่าชีวิตคนเราอ่ะ แบบจะหวังอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าหวังไม่ได้ทั้งหมดทุกอย่างหรอกเว้ย
ใช่ นั่นคือเหตุผลที่คนเราอ่ะต้องลดความคาดหวังไว้บ้าง แล้วปล่อยมันไปทางตามทางของมัน ยิ่งเราหวังไว้มาก เมื่อมันไม่เป็นไปอย่างที่หวังไว้ เราก็จะทุกข์มากเช่นกัน
ความผิดครั้งนี้นะเป็นความผิดพลาดของเราทั้งสองคนความผิดพลาดแบบครั้งใหญ่มากๆเพราะว่านะความผิดพลาดครั้งเนี้ยนะ ไม่มีใครแบบว่าสอนกันได้หรอกเราอะต้องแบบสัมผัสด้วยเองเนาะ
ใช่ อืม เราขอโทษนะเบล ขอบคุณนะสำหรับทุกๆอย่าง
ถ้าเธอจะไปมีใจรักใครคน ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด อย่างนั้น เมื่อความเป็นจริงคือเธอรักใครคน มากกว่าฉัน เราอาจเคย
เข้าใหม่
ตกลงนั่งเราเรานั่งได้ปะ
รักกัน
กูดูปาก
พี่กูยิ้มอยู่อ่ะ
ขอบใจมากนะวินอย่าไปเลย ขอบคุณนะวิน นะวินขอบคุณนะวิน
เฮ้ยมึงขำไม่
ถ้าตัวเธอเองรัก
เนี่ยบวยเร็วๆมันจะได้แล้วเว้ยอีกนิดเดียว
โอเคโอเค ขอบคุณมากนะวินที่ทำให้เรามีความหวังมากขึ้น วินที่ทำให้เรามีความหวังมากขึ้นอ่ะเราเชื่อใจวินนะ
ผ่านมาคง จะทำให้ใจของเธอนั้นนะ
อ้าวเบลจะรีบไปไหนอ่ะ เขาทำไม
ไอ้แล้ว ทุกอย่างอะไรอะไรอะไร มันแบบนั้นจริงๆเหรอ มึงดูมันเนี่ย
เฮ้ยเบลจะรีบไปไหนอ่ะ
เห็นพลอยป่ะ
มีอะไรเปล่า
อีกยัง สาม สอง
บอกให้เรากลับมาได้ให้บอกให้เอารถไปให้ ส่งมา อะไรของมึงนะ จะฉลาดนะเห็นสอบได้ที่หนึ่งทุกปีสุดท้าย
พลอยตกบันไดใช่ไหมเปล่ามึงมานี่เลย ไปไป ผมจะยิ้มเลย
เอาใหม่เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย
หลับหลับหลับ
พอมันกี้ว่าเฮ้ยชิบหายมันตลบไปแล้วว่ะ